โอ้ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมแซมคนเซราะกราวครับ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวครับอุ้มที่สามครับนานู้นนะ นู่นครับนาฝั่งนู้นนะอุ้มที่สามครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะซูมได้หรือเปล่า น่าจะซูมได้นะนู่น นู่น นู่นนาตรงนู้นอ่ะนั่นแหละครับ เดี๋ยวซูมดูดิโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซูมดูครับอือ ครับ อุ้มที่สามครับ รอบเดียวจบครับเต็มเลยครับนี่ครับอยู่กับคูโบต้าครับนี่ นี่ครับตู้แอร์ครับ รอรถมาถ่ายข้าวนะครับ นี่หันให้ดูหน้าคน <laughs> ดูหน้าคนเกียร์เก้ครับ ไม่มีอะไรมากมายสวัสดียามเย็นครับผม นะ คุณ ของรถบ้านสวาย น่าจะใช่นะ ฝั่งก็เสียงรถเกี่ยวครับ นี่มาดูนี่ครับส่วนตรงนี้ก็ถอยชนนะก่อนวันที่จะ ทำอะไรนะก่อนวันที่จะจมนะถอยชน ทำประคับดีครับดีครับ ดีมากเลยครับ ฝากถึงเสียตินครับนี่ครับถ้าอยากได้ก็ เอาเป็นตู้ A ครับ นี่ครับ เอาเป็นตู้ A นะครับขับง่าย แต่ก็ต้องระวังครับเวลาขับเวลาข้าวติดคอต้องระวังสายพานครับ นี่ของผมก็ เปลี่ยนสายแปลงแล้วนะไม่ได้แปลงนะเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ อันนี้ไม่รู้จักสำนักไหนนะครับ นี่ครับ นี่ก็ คอเป็นคอกระดกนะ นี่ครับน็อตคอกระดก จะมองยากนิดนึงนะ นี่ก็เปลี่ยนครับนี่สายพานสองร่อง นี่ ครบชุดนะตัวนี้ก็แปลงเปลี่ยนมาเรียบร้อยครับสองร่องครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวเดิมครับ เพียงไม่เจาะทำ ดัดแปลงนิดนึง นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตะแกรง ตู้สะอาดหรือเปล่า น่าจะสะอาดนะ ขนาดข้าวยังสะอาดเลยครับผม ชุบ ฝุ่นฝุ่น โอ้โห สวยงามตามท้องตู้เฮ้ย นี่ครับ โอ้โหเปียกนิดนึง ตะแกรงร่อนเปียกนิดนึง ก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว ไม่ต้องทำความสะอาดมากครับ ถือว่าสะอาดครับผม นี่ครับเมฆครับ เมฆฝนนั่นนี่ <laughs> เนี่ยครับเมฆฝนนะ ใครที่กำลังตากข้าวครับเมฆฝนครับ ต้องทำใจนะครับ โอ้ไม่ได้ตัดออกนี่ มันจะหักเลยตัวนี้ อ่ะก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย